ไอ้อยู่ได้กี่ปีเนี่ยมันไม่มีตัวเลขชัดเจนนะครับแม้แต่บริษัทที่ผลิตก็ไม่มีบอกชัดเจนขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีเราต้องเข้าใจงี้ก่อนถุงนมในสมัยก่อนเทคโนโลยีในการผลิตไอ้ตัวผิวมันเนี่ยพัฒนาน้อยกว่าปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยทั้งบางทั้งเหนียวก็พัฒนาขึ้นงั้นเราจะสังเกตว่าเมื่อไหร่จะมีปัญหาดีกว่าจำนวนปีไม่ได้เป็นตัวบอกชัดเจน ให้ดูหลักง่ายๆว่าถ้าเกิดวันดีคืนดีเราเสริมมาแล้วเกิดมันเล็กลงมันแข็งขึ้นอยู่ๆมันนิ่มดีแล้วมันแข็งขึ้นอยู่ๆกลมดีแล้วมันเกิดบิดเบี้ยวผิดรูปหรือเจ็บไอ้พวกนี้เป็นอันหนึ่งที่บอกว่าอาจจะมีปัญหาที่ตัวถุงนมเพราะฉะนั้นให้กลับไปหาคุณหมอนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรแต่อย่าเพิ่งตกใจผู้หญิงคนไข้บางท่านเนี่ยเคยไปตรวจร่างกายแล้วไปทำอัลตราซาวด์หรือไปทำ MRI เจอหมอสงสัยว่ามีการแตกหรือการรั่วของ silicone ออกมาจากถุงนมหรือเปล่าให้ดูหลัก4ข้อนี้คำตอบก็คือยังไม่ต้องออกหรอกถ้าไม่มีปัญหาเหล่านี้คนไข้ของหมอเนี่ยที่เสริมไปเมื่อ 15-10 ปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาจนถึงปัจจุบันนี้ถ้าไม่มีอาการอย่าง4อย่างที่บอกเป็นสัญญาณเตือนนะครับก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วเจอกันครับคำถามนี้ครับขอบคุณครับ